สวัสดีครับ ผมเพชรธนบดีทองคำนะครับจากบริษัท Dose Art ครับ Dose Art เนี่ยเป็นบริษัทที่รวบรวมคัดสรรผลงานศิลปะจากศิลปินทั่วทั้งมุมโลกเลยนะครับ เรามั่นใจว่าภาพทุกชิ้นที่เรานำมาเนี่ยเป็นภาพที่มีคุณภาพจากศิลปินที่มีชื่อเสียง พร้อมให้แต่ละคนเนี่ยนำไปตกแต่งบ้านได้ พอพูดถึงตลาดงานศิลปะแล้วสิ่งแรก ๆ เลยที่คนไทยนึกถึงก็คือจะเป็นภาพมงคล ภาพมงคลในประเทศเราเนี่ยนะครับก็ถูกใช้เป็นของขวัญตกแต่งบ้านเป็นระยะเวลานาน เมื่อเราอยากจะพัฒนาสินค้าของเราให้เข้าถึงไลฟ์สไตล์ของคนมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็เลยพยายามจะออกแบบภาพศิลปะในรูปแบบใหม่ อยู่ในรูปแบบของวอลเปเปอร์มือถือ ซึ่งแต่ละภาพนะครับจะออกแบบเฉพาะตัวบุคคล ตามชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ราศีปีนักษัตรเพื่อให้ภาพมงคลแต่ละภาพนั้นนะครับเป็นภาพที่เหมาะสมที่สุดกับแต่ละคนของแต่ละผู้ใช้ GCAP GOLD เป็นผู้นำด้านทองคำรายใหญ่ที่มีประวัติการซื้อขายมาเป็นระยะเวลากว่า 80 ปีในระดับประเทศเนี่ยครับ รวมถึงคุณภาพของทองคำที่มีความบริสุทธิ์และการันตีการซื้อคืนทองคำทุกชิ้น GCAP GOLD จึงเป็นเจ้าแรกที่ LUCKYDOSE นึกถึงนะครับเวลาที่เราอยากจะนำผลงานศิลปะของ LUCKYDOSE มาอยู่ในรูปแบบทองคำแท่ง องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นองค์เทพที่คนไทยให้การเคารพบูชานับถือมาเป็นระยะเวลานาน ท้าวเวสนะครับมีความหมายว่าพ่อค้าส่วนสุวรรณเนี่ยครับเป็นแปลว่าทองคำตามประวัติความเชื่อแล้วเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเป็นพ่อค้าที่มีทรัพย์สมบัติมากเป็นผู้มีทองคำมากแล้วก็เชื่อกันว่าคนที่เคารพนับถือบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะได้รับเพิ่มพูนซึ่งทรัพย์สินเงินทองทองคำและบารมีทองคำแท่งท้าวเวสสุวรรณรุ่นเหนือสยามถ้านำไปสะสมก็จะเพิ่มพูนซึ่งทองคำโชคลาภและบารมีให้กับผู้สะสมถ้านำไปมอบเป็นของขวัญนะครับก็จะถือเป็นสิริมงคลให้กับผู้รับ